10 วิธีลดน้ำตาลในร่างกาย ลดเสี่ยงโรคอันตรายสารพัด รสหวานเป็นรสชาติที่อร่อยและคนทั่วไปมักติดความหวานในอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ เพราะทำให้สมองแจ่มใสและลดความเครียด จนมักทำให้พวกเราทานน้ำตาลเกินความต้องการของร่างกาย และเมื่อน้ำตาลในเลือดลดต่ำลงจากปริมาณที่เคยบริโภคในแต่ละวันก็เริ่มส่งผลต่ออารมณ์ทำให้หงุดหงิดและอ่อนเพลียง่าย สรุปแล้วน้ำตาลจึงให้ผลเสียแก่เราในระยะยาวมากกว่าผลดี อันตรายจากภาวะติดน้ำตาล นายแพทย์อักษิต ศักดิ์สุภาพร ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสารอาหารเพื่อการดูแลสุขภาพขั้นสูง และเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ จากเฟซบุ๊กเพจอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอ ระบุถึงอันตรายจากภาวะการติดน้ำตาล ที่จะก่อให้เกิดโรคร้ายชัดเจนถึง 4 โรค ดังนี้ 1. ฟันผุ 2. อ้วน 3. เป็นโรคหัวใจ ความดัน 4. มะเร็ง 10 วิธีลดน้ำตาลในร่างกาย ลดเสี่ยงโรคอันตรายสารพัด 1. เปลี่ยนเครื่องดื่ม ตัดน้ำอัดลมทิ้งไป ลดเครื่องดื่มชูที่กำลังจะทานระหว่างออกกำลังกาย แล้วเปลี่ยนไปเป็นดื่มน้ำแร่แทนลดกาแฟในยามเช้า ดื่มน้ำมะนาว ลดอาการติดน้ำตาลอย่างค่อยเป็นค่อยไป เมื่อร่างกายคุณเสพน้ำตาลจนเคยชินแล้ว และถ้าคุณตัดขาดจากของหวานที่เคยชอบกินเช่นเค้ก ไอศกรีม คุกกี้ พาย โดนัท ทันที คุณจะรู้สึกเหมือนร่างกายไม่มีพลังงานและรู้สึกเฉื่อยชา ดังนั้นคุณอาจทดแทนด้วยการทานผลไม้ที่มีรสหวานไม่มาก เช่นแอปเปิ้ล ฝรั่ง และผลไม้ตระกูลเบอร์รี่หรือกินอาหารเช้าเพื่อสุขภาพต่างๆ ซึ่งจะมีทั้งวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยให้ร่างกายคุณสดชื่นขึ้นอีกด้วย 3. อาหารไขมันสูงอาจดีต่อสุขภาพมากกว่าอาหารไขมันต่ำ ถ้าพยายามจะลดน้ำตาล คุณควรเลือกทานอาหารที่มีไขมันดี เช่นอะโวคาโด มันม่วง มันหวานฟักทองนึ่ง เป็นต้นหรืออาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนจริงๆ แล้วไขมันเป็นหนึ่งในสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ถ้าหากรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมจะอยู่ท้องเป็นเวลานานหลายๆ ครั้งในอาหารและเครื่องดื่มหลายชนิดที่มีฉลากปิดว่า fat free เมื่อนำมาทดสอบแล้วกลับพบว่ามีปริมาณน้ำตาลสูงกว่าอาหารที่มีไขมันดีเสียอีก 4. รับประทานอาหารออร์แกนิก หรืออาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูป อาหารปรุงสำเร็จ หรืออาหารตามร้านอาหารอาจจะเต็มไปด้วยเกลือน้ำตาลและผงชูรส ในปริมาณที่มากทำให้เราไม่อาจควบคุมได้อาหารที่ผ่านการแปรรูปมักจะแต่งสีกลิ่นและสารกันบูดและหากคุณสามารถทำอาหารกินเองที่บ้านนอกจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วยังช่วยให้คุณสามารถควบคุมปริมาณน้ำตาลและเกลือในอาหารได้ 5 จุดอย่าประมาทกับคำว่าขนมเพื่อสุขภาพรู้หรือไม่ว่าขนมที่ทำจากธัญพืชเช่นกราโนลาแท่งโปรตีนแท่งและผลไม้อบแห้งในบางครั้งก็มีปริมาณน้ำตาลสูงพอๆกับการกินช็อกโกแลต1แท่ง 6 จุดลดอาหารเช้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาลพวกซีเรียลที่เคลือบน้ำตาลแพนเค้กราดน้ำผึ้งพายวาฟเฟิลขนมปังกับแยมครัวซองและมัฟฟินเป็นอาหารสุดโปรดที่ผู้คนชอบรับประทานร่วมกับกาแฟในยามเช้าแต่ทว่าอาหารเช้าเหล่านี้เป็นเหตุให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราสูงดังนั้นอาหารเช้าทางเลือกใหม่ที่ควรเปลี่ยนเพื่อสุขภาพได้แก่กรีกโยเกิร์ตไข่ต้มไข่คนไข่ดาวน้ำหรือไข่ที่ทอดบนกระทะเทฟลอนแบบไม่ใช้น้ำมันหรือกินอะโวคาโดที่มีพลังงานสูงมีไขมันที่ดีและมีน้ำตาลต่ำก็ได้ส่วนผสมข้างฉลากที่ควรหลีกเลี่ยงไม่ควรเลือกอาหารอย่างฉาบฉวยในซุปเปอร์มาร์เก็ตเพียงแค่เห็นคำว่า low sugar หรือ no sugar แต่คุณจะต้องสังเกตส่วนผสมเหล่านี้ซึ่งอันตรายเท่ากับน้ำตาลแต่ใช้คำที่ยากต่อการสังเกตเช่นน้ำเชื่อมข้าวโพดวงเล็บเปิด high fructose corn syrup วงเล็บปิดมันโตดวงเล็บเปิดมอลโทสวงเล็บปิดเด็กโตรดวงเล็บเปิดเด็กโทสวงเล็บปิดน้ำเชื่อมข้าววงเล็บเปิด rice syrup วงเล็บปิดคาราเมลวงเล็บเปิดคาราเมลวงเล็บปิดสารให้ความหวานแทนน้ำตาลวงเล็บเปิด invert sugar วงเล็บปิดน้ำเชื่อมวงเล็บเปิด molasses วงเล็บปิด8 จุดสิ่งที่ให้ความหวานตามธรรมชาติภาวะเสพติดน้ำตาลไม่ต่างจากความรู้สึกของคนติดแอลกอฮอล์เราถึงต้องใช้ความอดทนสูงมากในช่วงเวลาที่ขาดน้ำตาลเพื่อบรรเทาความรู้สึกนี้ลองใช้ความหวานตามธรรมชาติในการทำเครื่องดื่มหรือปรุงอาหารแทนการลดความหวานบางครั้งทำให้รู้สึกหงุดหงิดหิวกระวนกระวายจึงไม่ควรลดแบบหักโหมคุณสามารถรับประทานอาหารที่มีรสหวานได้ตามเดิมเพียงแค่เปลี่ยนมาใช้สารให้ความหวานอื่นๆอย่าเก็บขนมหวานไว้ในบ้านในยามที่ความอยากน้ำตาลเพิ่มขึ้นสมองของเราที่เคยชินกับการรับปริมาณน้ำตาลทุกวันจะสั่งการให้คุณรีบไปหาอะไรหวานๆมากินดังนั้นอย่าซื้อพวกช็อกโกแลตไอศกรีมหรือลูกอมมาเก็บไว้ในบ้านเพราะถ้าเห็นเขาก็จะโดนความหิวเข้าจู่โจมทันทีและถ้าคุณทนไม่ไหวจริงๆก็อาจจะลองหาขนมที่มีความหวานต่ำหรือขนมที่ไม่มีแคลอรี่มากินแทนไปก่อน 10 จุด นอนหลับให้เพียงพอ การนอนน้อย หรืออดนอนส่งผลต่อสุขภาพของคุณทำให้เป็นโรคซึมเศร้า และภูมิต้านทานต่อโรคภัยต่ำ สมาธิสั้นประสิทธิภาพในการทำงานจึงลดลง แถมกลุ่มคนที่อดนอนยังมีความรู้สึกหิว กระหาย และอยากกินของหวานมากกว่ากลุ่มที่นอนเพียงพอ ดังนั้นการเข้านอนเร็ว และนอนหลับให้เพียงพอจะช่วยให้คุณลดความรู้สึกอยากกินของหวานและช่วยให้สมองลดความต้องการน้ำตาลลงได้ การลดระดับน้ำตาลในเลือดเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะน้ำตาลเป็นอาหารที่ส่งผลให้เกิดโรคร้ายต่างๆ ตามมาทั้งมะเร็ง เบาหวานโรคอ้วนแต่การไม่รับประทานน้ำตาลเลย ไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้อง ในทางที่ดีเราควรรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่และควบคุมปริมาณน้ำตาลให้อยู่ในระดับพอดีจะเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพมากกว่า ขอขอบคุณ ข้อมูล โคลอนนายแพทย์อักษิตศักดิ์สุภาพรผู้เชี่ยวชาญทางด้านสารอาหารเพื่อการดูแลสุขภาพขั้นสูง และเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพจากเฟซบุ๊กเพจโรคเครื่องหมายคำพูดข้อเสื่อมเครื่องหมายคำพูดกับอาหารที่ควรรับประทานเพื่ออาการที่ดีขึ้น 22 ตุลาคม 66 วงเล็บเปิด 00:20 น วงเล็บปิด Privacy _small close _button details ID เท่ากับ com.f direct สนุกเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นความเสี่ยงทางสุขภาพก็มากขึ้นตามไปด้วย โดยหนึ่งในปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นได้จากวัยที่เพิ่มมากขึ้นหรืออาจเกิดจากการที่กระดูกอ่อนมีการเสื่อมสภาพหรือสึกหรอลง นั่นก็คือโรคข้อเสื่อมวงเล็บเปิด osteoarthritis วงเล็บปิด โดยหนึ่งในวิธีง่ายๆที่อาจช่วยในการป้องกันโรคข้อเสื่อมและช่วยบำรุงสุขภาพของผู้ป่วยโรคข้อเสื่อมนั่นก็คือการรับประทานอาหาร แต่จะมีอาหารที่เหมาะสำหรับโรคข้อเสื่อมแบบไหนบ้างเฮลโลคุณหมอมีคำตอบมาให้แล้ว อาหารกับโรคข้อเสื่อมเกี่ยวข้องกันอย่างไร ไม่มีอาหารใดที่ช่วยให้อาการของโรคข้อเสื่อมหายเป็นปลิดทิ้งได้ราวกับปาฏิหาริย์แต่การเลือกรับประทานอาหารบางชนิดและหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารบางอย่างก็มีส่วนช่วยในการป้องกันอาการของโรคข้อเสื่อมและช่วยในการบำรุงกระดูกและข้อให้มีความแข็งแรงได้ อาหารที่เหมาะสำหรับโรคข้อเสื่อมปลาที่มีกรดไขมันสูงกรดไขมันที่มีประโยชน์อย่างกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนจึงมีสรรพคุณสำคัญที่ช่วยในการต่อต้านอาการอักเสบของร่างกายจึงจัดเป็นอาหารที่ดีต่อผู้ที่ป่วยเป็นโรคข้อเสื่อมโดยปลาที่มีกรดไขมันซึ่งมีประโยชน์ได้แก่ปลาซาดีนปลาแมคเคอเรลปลาแซลมอนปลาทูน่าโดยกรดไขมันนอกจากจะหาได้จากปลาแล้วยังสามารถได้จากน้ำมันปลา ธัญพืช และน้ำมันจากธัญพืชอื่นๆอีกด้วย น้ำมันสกัดจากพืช น้ำมันที่มีการสกัดจากพืชชนิดต่างๆ ก็พบว่ามีสารอาหารประเภทกรดไขมันเช่นกันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจากเมล็ดดอกคำฝอยน้ำมันอะโวคาโด น้ำมันมะกอก ซึ่งมีสรรพคุณช่วยลดอาการอักเสบ และช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดีอีกเช่นกัน ผลิตภัณฑ์จากนม ผลิตภัณฑ์จากนม ทั้งนมวัว ชีส เนย หรือโยเกิร์ตอุดมไปด้วยวิตามินดีและแคลเซียมซึ่งเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อกระดูก ฟันและข้อต่อของร่างกาย และยังมีโปรตีนช่วยเสริมให้กล้ามเนื้อแข็งแรงด้วย เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการของโรคข้อเสื่อม ผักใบเขียวเข้ม ผักที่มีสีเขียวเข้มกว่าผักทั่วไป เช่นผักคะน้า ผักโขม กะหล่ำปลี บรอกโคลีจะเป็นพืชที่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินดี วิตามินเค วิตามินซี รวมถึงสารไฟโตนิวเทรียนด้วย ซึ่งสารอาหารเหล่านี้มีประโยชน์ช่วยในการดูดซึมสารแคลเซียมที่จะช่วยบำรุงให้กระดูกและฟันแข็งแรง และกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยง่าย ชาเขียว ชาเขียวนั้นอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลวงเล็บเปิดโพลีฟีโนลวงเล็บปิด ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณช่วยต้านอาการอักเสบและมีส่วนช่วยชะลอความเสียหายของกระดูกอ่อน ถั่วต่างๆ ถั่วเป็นธัญพืชที่มีสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย หนึ่งในนั้นคือสารอาหารประเภทแคลเซียมและโปรตีนซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีต่อทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อ ช่วยให้ทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรง มีส่วนช่วยป้องกันโรคข้อเสื่อมได้ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงหากเป็นโรคข้อเสื่อม นอกจากกลุ่มอาหารที่ให้ประโยชน์ช่วยในการบำรุงกระดูกและกล้ามเนื้อ มีส่วนช่วยต้านการอักเสบรวมถึงยังช่วยป้องกันความเสี่ยงของโรคข้อเสื่อม แต่ก็ควรจะระมัดระวังและรับประทานอาหารดังต่อไปนี้แต่น้อย หรือหากเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงกรดไขมันโอเมก้า 6 ที่ได้จากไข่แดงและเนื้อแดง อาหารทอดต่างๆ เป็นตัวการที่เพิ่มความเสี่ยงของโรคข้อเสื่อม อาหารและเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลสูง อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง อาหารที่มีไขมันทรานในปริมาณที่สูง ขอขอบคุณ ข้อมูล โคลอน คอนกรีตสมชัย ภาพโคลอน อีสท็อก 5 เคล็ดลับทานตอนเช้า ลดไขมันพอกตับได้จริง แถมสุขภาพดีขึ้น ไขมันพอกตับ ปัญหาสุขภาพในคนไทยเกือบครึ่งประเทศที่กำลังเผชิญอยู่อาการดีขึ้นได้หากปฏิบัติตามเคล็ดลับ ง่ายๆ 5 ข้อนี้ในทุกเช้านพ.นันทพล พงษ์รัตนามานอาจารย์ที่ปรึกษาแผนกศัลยศาสตร์หลอดเลือดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าหรือหมอท็อประบุว่าไขมันพอกตับเป็นปัญหาสุขภาพที่สามารถเจอในคนไทยเกือบครึ่งประเทศตั้งแต่อาการน้อยๆไปจนถึงอาการระดับกลางและอาการอันตรายที่นำไปสู่ตับแข็งหรือมะเร็งตับได้คุณหมอแนะ5วิธีง่ายๆที่สามารถทำได้ทุกเช้าและจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคไขมันพอกตับได้เป็นอย่างดีและสุขภาพโดยรวมดีขึ้นอีกด้วยดังนี้5เคล็ดลับทำตอนเช้าลดไขมันพอกตับได้จริงเข้านอนตื่นนอนตรงเวลาทุกวันไม่ว่าจะเป็นวันที่ไปเรียนไปทำงานหรือวันหยุดควรเข้านอนและตื่นนอนให้ตรงเวลากันทุกวันเพราะจะทำให้นาฬิกาชีวิตดีระบบการทำงานของฮอร์โมนต่างๆเช่นฮอร์โมนเผาผลาญพลังงานฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่มรวมไปถึงการทำงานของอินซูลินก็จะเป็นไปได้อย่างปกติซึ่งมีผลต่อการทำงานของตับด้วยจึงทำให้ลดความเสี่ยงในการเป็นไขมันพอกตับช่วยปรับระดับของน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติและระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายก็จะทำงานตรงเวลาและทำงานได้ดียิ่งขึ้นเวลาในการเข้านอนและตื่นนอนที่แนะนำคือเข้านอนช่วง 22.00 น. 23.00 น.และตื่นนอนช่วง 5.30 น. 6.00 น.จะช่วยให้นาฬิกาชีวิตเป็นปกติและการทำงานต่างๆของฮอร์โมนในร่างกายเป็นไปอย่างปกติเช่นกัน 2. หลังตื่นนอนควรดื่มน้ำทันที สามารถดื่มน้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้องวงเล็บเปิดน้ำเปล่าที่ไม่ใส่น้ำตาลหรืออื่นๆวงเล็บปิด โดยดื่ม 1 2 แก้วทันทีหลังตื่นนอนวงเล็บเปิดก่อนแปรงฟันวงเล็บปิดนอกจากจะช่วยให้สดชื่นมากขึ้นแล้วเมื่อเราดื่มน้ำเข้าไปพร้อมกับแบคทีเรียที่อยู่ในปากตอนที่ยังไม่ได้แปรงฟันสามารถช่วยให้การทำงานของระบบย่อยอาหารดีขึ้นได้ด้วยการดื่มน้ำ 300 500 มลจุดหลังตื่นนอนจะช่วยกระตุ้นการทำงานของร่างกายเหมือนน้ำเข้าไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับร่างกายทำให้ร่างกายมีระบบเผาผลาญที่ดีขึ้นช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบอวัยวะภายในที่สำคัญโดยเฉพาะที่ตับให้ตับทำงานได้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยทดแทนการขาดน้ำเป็นระยะเวลานานในช่วงที่เรานอนหลับไปได้เป็นอย่างดีอีกด้วย 3. เร่งการเผาผลาญของร่างกายตั้งแต่เช้าด้วยการดื่มกาแฟดำหรือชาร้อนกาแฟดำและชาร้อนสามารถช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกายได้โดยสามารถดื่มได้1แก้วในตอนเช้าและดื่มเพิ่มในช่วงบ่ายได้อีก1 2 แก้ว รวมเป็นไม่เกิน 3 แก้วต่อวันแต่หากใครไม่สามารถดื่มกาแฟมากๆได้ เพราะไวต่อคาเฟอีนมากๆ ดื่มแล้วมีอาการไม่พึงประสงค์ เช่นหน้ามืด ใจสั่นมือสั่นและอื่นๆ อาจเลี่ยงไปดื่มชาร้อนที่ไม่เข้มจนเกินไป และดื่มเพียงตอนเช้า1แก้วเท่านั้นก็ได้ กาแฟดำและชาร้อนไม่ว่าจะเป็นชาอูหลง ชาจีนชาไทย ชาเขียว และอื่นๆ เป็นเครื่องดื่มที่สามารถดื่มได้ โดยไม่ทำให้เราหลุดจากเวลาในการทำอีฟที่บางคนอาจข้ามมื้อเช้าไปกินแค่มื้อกลางวันกับเย็นเมื่อกาแฟดำและชาร้อนไม่ได้ให้พลังงานกับร่างกาย ไม่ได้ใส่นม ไม่มีน้ำตาล จึงสามารถดื่มในช่วงเวลาที่ยังงดมื้ออาหารอยู่ได้นั่นเอง กาแฟดำช่วยบำรุงสมอง กระตุ้นการเผาผลาญไขมันปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบขับถ่าย และยังช่วยกระตุ้นกระบวนการฟื้นฟูของเซลล์ ช่วยชะลอวัย และลดเสี่ยงโรคมะเร็งได้อีกด้วย 4. ออกกำลังกายตอนเช้า ตอนท้องว่าง การออกกำลังกายขณะท้องว่างในตอนเช้า จะช่วยเผาผลาญพลังงานในร่างกายมากกว่าปกติถึง 2 เท่า ควรเน้นที่การออกกำลังกายแบบ weight training หรือ HIIT ซึ่งจะช่วยเผาผลาญไขมันที่สะสมที่ตับได้ดีมาก เพราะการออกกำลังกายแบบ weight training หรือ HIIT จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ใหญ่ขึ้น ระบบเผาผลาญไขมันก็จะทำงานได้ดีขึ้น นอกจากนี้การออกกำลังกายในตอนเช้าที่ร่างกายของเราได้สัมผัสกับแสงแดดยามเช้าไปด้วย จะยิ่งเพิ่มประโยชน์ให้กับร่างกาย โดยมีงานวิจัยว่าเซลล์ไขมันในร่างกายจะมีขนาดลดลงเมื่อเราออกกำลังกายท่ามกลางแสงแดดยามเช้า แดดยามเช้าที่แนะนำอาจเป็นช่วง 6.00 9.00 น.หรืออาจจะเป็นช่วงเย็นอย่างช่วง 16.00 18.00 น.ซึ่งทำให้เราได้รับวิตามินดีเพิ่มมากขึ้นและช่วยหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่จะช่วยให้เราหลับในตอนกลางคืนได้ง่ายขึ้นด้วย 5. รวบมื้ออาหารกินเมื่อหิว เราไม่จำเป็นต้องกินอาหารให้ครบ3มื้อในทุกๆวันก็ได้ เราสามารถรวบมื้ออาหารกินมื้อเช้ารวบกับมื้อกลางวันได้สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่จำนวนมื้ออาหาร แต่สำคัญที่คุณภาพของอาหารแต่ละมื้อที่เรากินแนะนำให้เลือกเป็นอาหารประเภท low carb diet หรือ healthy ketogenic diet คือการกินอาหารโดยเลือกกินคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งและน้ำตาลต่ำจะดีต่อสุขภาพมากขึ้นตับของเรามีหน้าที่ย่อยสลายน้ำตาลฟรุกโตสที่อยู่ในผลไม้หวานหวานน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลที่ผ่านการปรุงแต่งต่างๆ การรับประทานน้ำตาลเหล่านี้เป็นจำนวนมาก จะทำให้ตับทำงานหนักนานวันเข้าน้ำตาลปริมาณมากอาจทำให้ตับอักเสบและตับอักเสบนานๆอาจทำให้กลายเป็นตับแข็งได้ การรวบมื้ออาหารหรือการทำอีฟส่งผลดีต่อร่างกาย ทั้งการช่วยลดน้ำหนัก ลดการอักเสบในร่างกาย ลดความเสี่ยงโรคเบาหวานช่วยให้อายุยืนขึ้นหัวใจแข็งแรง และยังกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วย อย่างไรก็ตาม หากเป็นผู้ป่วยโรคไขมันพอกตับที่อยู่ในเกณฑ์อันตราย การรักษาด้วยตัวเองอาจไม่ได้ผล ต้องได้รับความช่วยเหลือจากแพทย์ ดังนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อที่จะได้ทราบอาการของตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่รอจนมีอาการหนักและทำให้การรักษายุ่งยากมากกว่าเดิม ขอขอบคุณ ข้อมูล โคลอนนกจุดนันทพล พงษ์รัตนามานอาจารย์ที่ปรึกษาแผนกศัลยศาสตร์หลอดเลือด โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า หรือหมอท็อปภาพโคลอนอีท็อก